สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมพระหลุดหลักร้อย มีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC เช่นเคยนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีสี่สิบสี่รายการ แล้วมีสมเด็จมาฝากสามร้อยนะพี่อยู่ด้านบนนู่น มีห้าร้อยมา มีห้าร้อยมาฝากสองชิ้น แล้วก็สมเด็จสามร้อยอยู่ด้านบนนะ แต่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะอยู่ด้านล่าง มีแค่สี่สิบสี่รายการ เข้ามาดูเข้ามาชมก่อน ถูกใจก็เอาไปเนาะ มีแต่แบบโอนนะพี่นะปลายทางไม่มีนะ คนไหนต่อน้องเจแรมน้องเจแรมไม่ขายให้นะคะ งดต่องดจอง ขอคนที่พร้อมโอนนะคะ ฝากพี่พี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เราเริ่มเรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปชมหมายเลขที่หนึ่งกันดีกว่า ชมเผื่อชอบสะดุดตาทักหาติดต่อ น้องแรมพระหลุดได้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน มีสองหน้ามั้งดูแล้วนี่ หมายเลขที่หนึ่งงดต่องดจอง หลวงพ่อเงินมีสองหน้า จัดไป หมายเลขที่หนึ่ง ต่อไปหมายเลขที่สอง หลวงพ่อปานขี่ครุฑหมายเลขที่สองเป็นเนื้อดิน เก่ามากเก่ามาก ต่อไปหมายเลขที่สาม หลวงพ่อทิม เอา เอา มีนาคปกอยู่ด้านหลังด้วย จัดไปสวยจึ้ง ไปหมายเลขที่สี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาแน่เลยอันเนี้ย จึงได้จึงสวยๆจัดเลย ต่อไปหมายเลขที่ห้า ส่องกระจายเนื้อผงน้ำมัน แล้วก็ลงทองด้วยได้ไหมนะ นี่ค่ะ จัดไป ต่อไปหมายเลขที่หก นี่ค่ะหมายเลขที่หกนี่เหรียญ เขาเรียกเหรียญทองแดงเหรอหลวงพ่อรัต วัดป่าหวานระยอง โอ้เหรียญสวยอะ จัดไป ไปหมายเลขที่เจ็ด หลวงพ่อทิมรูปหล่อหลวงพ่อทิมหมายเลขที่เจ็ด ถูกใจทักหาน้องแรมเลยหมายเลขที่เจ็ด ต่อไปหมายเลขที่แปด หมายเลขที่แปดจังหวัดชัยนาทหลวงพ่อกลวยเหรียญหลวงพ่อกลวย ชัยนาท นี่ค่ะ จัดไปต่อไปหมายเลขที่เก้า สมเด็จหมายเลขที่เก้า อันนี้บางขุนพรหมมั้งเนี่ย เนาะ ต่อไปหมายเลขที่สิบ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่สิบอือจึงได้จึง จึงได้จึงต่อไปหมายเลขสิบเอ็ด หลวงพ่อวัดบ้านแหลมหมายเลขสิบเอ็ด จัดไปจัดไป ต่อไปหมายเลขสิบสอง เหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะหมายเลขสิบสอง ปีหนึ่งหก ปากกา จัดไปต่อไปหมายเลขสิบสาม ปิดตา นี่ค่ะจัดไปหมายเลขสิบสามต่อไปสิบสี่ อันนี้เขาลงทองนะพี่จ้าหลวงพ่อทา จัดไป ต่อไปสิบห้าเป็นนางพญา พระกรุนางพญา เอาโค้งว้าว เนื้อดินมันต้องได้อย่างนี้พี่ นี่ค่ะ มันเป็นพระกรุ จัดไปต่อไปหมายเลขสิบหก รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบหกโอ้โหอันนี้โคตรเก่าอ่ะ นี่ค่ะจัดไป ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ดอ๋ออันนี้เป็นสร้อย ไม่กินเนื้อนะไม่กินขนนะพี่นะเนี่ย เนี่ย แต่เวลาเข้ากล้องมันทำไมเป็นอีกสีหนึ่งอ่ะ อยู่ข้างนอกมันจะเป็นในนี้ก็สีทองอันนี้ก็สีเงิน เนี่ย สวยมากไม่กินขน ดูนะ สวมหัวได้นี่จัดไป หมายเลขสิบเจ็ดนะต่อไปหมายเลขสิบแปด หลวงปู่สุขหมายเลขสิบแปดโอ้ตกตรงหน้า จัดไป ต่อไปหมายเลขสิบเก้า อันนี้รูปถ่าย แผ่นเงินรอยจานอยู่ด้านหลัง หมายเลขสิบเก้าจัดไป ต่อไปหมายเลขยี่สิบ หลวงพ่อสุข วัดโพธิ์ทรายทองอ๋อ จัดไป ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ด เอาอันนี้จตุอุ้ยอันนี้จตุคาม ราชาเทพ อืมสวยมาก ต่อไปหมายเลขยี่สิบสอง รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขยี่สิบสอง นี่ค่ะจัดไป ถูกใจทักหาน้องแรม ติดต่อน้องแรมได้เลยงดต่องดจองคนไหนพร้อมโอนทักหาได้เลยต่อไปหมายเลขยี่สิบสาม อันนี้เหรียญหลวงพ่อแดง เอาบันไดอิฐปีศูนย์ศูนย์อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน อ๋ออันนี้อันนี้ปีหนึ่งกว่าปีหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง จัดไป ต่อไปหมายเลขยี่ยี่สิบสี่ หมายเลขยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออีสัตหีบ หลวงพ่ออีหลวงพ่ออีนี่ค่ะ จึงเลยจึงสวยๆจับจ้าหมายเลขยี่สิบสี่ ต่อไปหมายเลขยี่สิบห้าเป็นพระรอด นี่เนื้อดินพิมพ์พระรอด บอกไว้เลยความสวยอยู่ที่พระรอดนี่ ต่อไปหมายเลขยี่สิบหก เนื้อชิน นี่เขาเรียกอะไรลพบุรีหูยานเหรอเนี่ย หมายเลขยี่สิบหก ต่อไปหมายเลขยี่สิบเจ็ด พระพุทธชินสีเป็นเหรียญนะพี่นะ นี่ค่ะ เมื่อ เสด็จกลับจากยุโรปสองสี่สี่ศูนย์ จัดไปต่อไปหมายเลขยี่สิบแปด ซุ้มกอเนื้อดินนะพี่นะเป็นพระกรุเนื้อดินซุ้มกอ โอ้สวยมากต่อไปหมายเลขยี่สิบเก้า หลวงพ่อเงินหมายเลขยี่สิบเก้า สวยจ้าบ ไปหมายเลขสามสิบ อันนี้สมเด็จ เอ๊ะ ใช่สมเด็จโตไหมน่ะ เนี่ย รูปถ่ายมีสองหน้า ต่อไปหมายเลขสามสิบเอ็ด อันนี้ส่องกระจายเรามีปิดตาด้วยนะ เนื้อผงน้ำมัน หลังยันที่ยันหน้า โอ้หลวงพ่ออะไรอ่ะ สวยมากโคตรคลาสสิกอะต่อไปหมายเลขสามสิบสามสามสิบสอง รูปถ่ายหลวงพ่อแดง ต่อไปหมายเลขสามสิบสาม เหรียญสยามมินช้างสามเสียน นี่ค่ะ เป็นแต่เรางดต่องดจอง ต่อไปหมายเลขสามสิบสี่นะพี่นะถูกใจทักหาน้องแรมได้เลยงดต่องดจองงดไหนพร้อมโอนทักหาได้เลยนะ ต่อไปหมายเลขสามสิบสี่ ซุ้มกอเนื้อดินนะพี่ ไม่มีลายกระหนกนะ จัดไป ต่อไปหมายเลขสามสิบห้า อันนี้หลวงปู่เอี่ยม สามสิบห้า สองสี่หกเก้าโอ้ โคตรจริงอ่ะต่อไปหมายเลขสามสิบหก เป็นพระกริ่งหมายเลขสามสิบหกวางหน้า กิ่งวางหน้า เนื้อทองต่อไปหมายเลขสามสิบเจ็ด อันนี้กรมหลวงชุมพร ปีหนึ่งสอง นี่ค่ะ จัดไป ต่อไปหมายเลขสามสิบแปด หลวงปู่เผือกเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว จัดไปต่อไปหมายเลขสามสิบเก้า กะลา หลวงพ่อน้อย นี่ยันอยู่ด้านหลัง จัดไปกะลาเป็นราหูอมจันทร์ ต่อไปหมายเลขสี่สิบ หมายเลขสี่สิบ พระพรหม อันนี้หลวงปู่ดูแน่เลย เนี่ยเหรียญจักรพรรดิเขาเรียกหลวงปู่ดูมั้ง นี่ค่ะปิดได้เลยงดต่องดจอง ต่อไปสี่สิบเอ็ด นี่คุณแผนเนื้อดิน ข้างหลังยัน สวยมากพี่บอกไว้เลย นะคะโคตรสวย ต่อไปหมายเลขสี่สิบสองเป็นหลวงพ่อเงิน จัดไปพี่สวยๆจึ้งๆเดี๋ยวมาชอบจัดไปเลย ต่อไปเป็นสี่สิบสาม สี่สิบสามเป็นพระปิดตาคุกลักเก่า นี่ลายนิ้วมือกดแบบนี้นะพี่นะ คนโบราณส่วนมากจะพิมพ์ลายนิ้วมือแบบนี้ นี่กด จัดไป ต่อไปสี่สิบสี่ชิ้นสุดท้าย ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสี่สิบสี่โอ้ยนี่สมเด็จ หลังยัน แบะทองด้วยนะพี่นะ เหมือนวัดระฆังเลย แต่ว่ามันมียันตรงนี้มันใช่หรือเปล่า ดูกันเอาเองนะ เดี๋ยว อ่ะ หมดแล้วนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมดแล้ว ต่อไปน้องเจแรมจะพาไปชมสามร้อย นี่สมเด็จฐานแซม อันนี้ราคาสามร้อยงดต่องดจอง คนไหนเพาะโวนทักหาน้องแรมเลย ให้ดูเนื้อหามวลสารพี่ มันจะได้ชัดๆ ต่อไปชิ้นต่อไป นี่ค่ะ จัดไปนะพี่นะ ดูกันเอาเองว่าพิมพ์อะไรพระอะไรดูนะ จัดไป ต่อไปนี่ค่ะ อันนี้วัดเกตมั้งใช่ไหม เจ็ดชั้น สวยจึ้ง สามร้อยนะพี่ จัดไป ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน อืมหลวงพ่อเงินทำไม โคตรจัดอะ สวยมาก ปิดได้เลยนะ ต่อไปมาเป็นสมเด็จวัดระฆัง นี่ นี่ ดูนะ หนึ่งร้อยปีมั้ง จัดไป มันต้องคนดูเป็นด้วยอ่ะ บอกไปก็เท่านั้นนะพี่นะ ต่อไปหลวงปู่เอี่ยม ติดต่อน้องแรมเลยนะ ได้พร้อมตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม จัดไปสวยจริง ปีหนึ่ง หนึ่งอะไรเนี่ย สองห้าหนึ่งห้า หลวงปู่เอี่ยม อ้าว ต่อไปไปดูสมเด็จฐานแซม เนี่ย สวยมาก ดูกันเอาเองนะ ความสวยดูที่องค์พระ นี่ค่ะ จัดไป ต่อไปสมเด็จหนึ่งร้อยปี นี่ บอกไปเลย สวยมาก จัดไป สมเด็จต่อไปเป็นพระกริ่ง เป็นพระกริ่งกับชินราชอะชิ้นละห้าร้อย ถ่ายรวมกันเลยนี่ พระกริ่งเก่าสองสี่กว่า อันนี้ชิ้นละห้าร้อย จะให้ดูความเก่าก่อน นี่ค่ะเป็นไง พระกริ่ง ห้าร้อยชินราช อินโดหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยห้าร้อยจัดไป อินโดก็โอเคอ่ะ จัดไปห้าร้อยนะพี่งดต่องดจอง คนไหนพร้อมโอนทักหาน้องแรมเลยบอก อี พี บอกมาเลขให้ถูกต้องนะ ทักหาได้เลยคนไหนอยู่ต่างพื้นที่เสียค่าส่ง ห้าสิบบาทนะ ถ้าพื้นที่ไหนส่งไม่ได้เดี๋ยวเจ๊แจ้งให้ เดี๋ยวถามก่อนว่าส่งจังหวัดไหนเนาะ ต้องถามก่อนนะพี่นะ ถ้ามันมีอยู่ในในล็อกของเขาละเจ๊จะไอ้น้องเจแรมจะแจ้งนะว่าส่งไม่ได้นะพี่นะ งดต่องดจองคนไหนพร้อมโอนทักหาน้องแรมได้เลยนะ ติดต่อมาได้เลยมีแต่แบบโอนนะคะปลายทางไม่มีนะอาฝากพี่พี่ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ อ่าวันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะพี่ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ